กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมพลเอกพัลลภ ตมิศานนท์สมาชิกวุฒิสภา ก็ต้องขอบคุณทางผู้แทนสกพอนะที่ได้ตอบ แนวทางความคืบหน้าการแก้ปัญหาต่างๆที่ผมได้นำเสนอไป2ปัญหาก็มีความชัดเจนในระดับหนึ่งก็พอจะเบาใจได้บ้างนะครับ ผมก็จะย้ำถึงความสำคัญนะที่ผมเสนอในช่วงท้ายเนี่ยว่าทางสกพอเนี่ย ในเรื่องกิจการพาณิชย์นาวีหรือการขนส่งต่อเนื่องเนี่ยซึ่งเป็นปัญหาอยู่ณขณะนี้ ควรจะหาเหมือนกับเป็นผู้ที่ร่วมงานในระดับนโยบายเพื่อมาแก้ปัญหาในส่วนนี้นะครับเพราะว่า ในปัญหาในเรื่องนี้งานต่างๆใน3จังหวัดของท่านเนี่ยนะฮะ มันไม่พ้นนะที่จะมาเกี่ยวข้องกับกิจการพาณิชย์นาวีถ้าลองดูนะฮะในเมกะโปรเจกต์ของท่านเนี่ยนะฮะใน โครงการพัฒนาพื้นฐานสำคัญในหน้า21ของท่านเนี่ย5โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของท่านเนี่ยนะฮะ2ใน5เนี่ยเป็นท่าเรือแหลมฉบังนะฮะท่าเรือ F1 F2 แล้วก็ท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดที่เหลือนั้นก็จะเป็นเรื่องของรถไฟความเร็วสูงกับเรื่องสนามบินกับเรื่องของศูนย์ซ่อมอากาศยาน ท่าเรือนั้นเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นกิจการเฉพาะของรัฐอย่างเดียวแต่ว่าของรถไฟความเร็วสูงหรือของสนามบินหรือของศูนย์ซ่อมอากาศยานนั้นรัฐนำนะรัฐเกือบแทบจะผูกขาดคือหมายถึงว่าดำเนินการเบ็ดเสร็จแต่ท่าเรือนั้นไม่ใช่ นั้นสองแห่งของท่านเนี่ยท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยก็คืออยู่กับทางการท่าเรือก็เป็นรัฐวิสาหกิจท่าเรืออุตสาหกรรมก็อยู่กับทางกนอเนี่ยก็เป็นในส่วนของรัฐวิสาหกิจเช่นกันนะแต่ยังมีท่าเรือเอกชนอีกเยอะแยะทีเดียวประเด็นปัญหาที่ว่าท่านควรจะหาผู้ที่ เป็นมืออาชีพในเรื่องของพาณิชย์นาวีเพราะพาณิชย์นาวีไม่ได้เฉพาะกิจการท่าเรือเท่านั้นนะครับอู่เรือ เรื่องสายการเดินเรือเรื่องต่างสารพัดเลยมันเชื่อมโยงกันหมดฮะทีนี้ถ้าหากว่าท่านไม่มีคู่คิดในเรื่องนี้ที่ดีเนี่ยนะฮะถ้าลองดูสัดส่วนการลงทุนนะ ในหน้า21เนี่ยท่าเรือแหลมฉบังท่านเนี่ยเฟส3เนี่ยนะฮะ F1 F2 เนี่ย รัฐลงทุน 48,000 ล้านเอกชน 60,000 ล้าน PPP ทั้งหมดนะฮะ PPP ท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเนี่ยรัฐลงทุน 12,000 ล้านเอกชน 52,000 ล้าน เพราะฉะนั้นเอกชนที่เขาลงทุนในส่วนนี้เนี่ยนะฮะเขาก็ย่อมออกแบบ โครงการของเขาท่าเรือเนี่ยเหมาะสมกับทางเขาแต่ถามว่า ท่าเรือในพื้นที่ EC ไม่ได้มีเฉพาะท่าเรือ2แห่งนี้เท่านั้นมีท่าเรืออื่นด้วยความสัมพันธ์เชื่อมโยงพนักงานพัฒนามุ่งเน้นเฉพาะใน2ท่าเรือ2แห่งเนี่ยนะฮะ อาจจะไปกระทบท่าเรือพาณิชย์ของเอกชนอื่นในพื้นที่ซึ่งสำนักงานพาณิชย์นาวีเนี่ยควรจะต้องมากำกับดูแลในส่วนนี้แต่ขณะนี้ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นกิจการพาณิชย์นาวีขณะนี้เนี่ยก็อาจจะก้าวท่าดูแลในระดับผู้ปฏิบัติซึ่งก็มีข้อจำกัดอยู่ คณะกรรมการส่งเสริมพาณิชย์นาวี3ปีก็ยังไม่ได้ประชุมกันเพราะฉะนั้นท่านจะพึ่งในส่วนระดับนโยบายนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนี่คิดว่าคงจะต้องช่วยกันผลักดันตัวร่างพรบส่งเสริมพาณิชย์นาวีฉบับใหม่เนี่ยนะฮะให้เกิดสพว.ซึ่งเป็นองค์การมหาชนที่เพื่อจะมาช่วยสกพอ.ในพื้นที่ EC ให้ได้นะครับอันนี้ถ้าสกพอ.จะช่วยผลักดันในส่วนนี้ด้วยเนี่ยก็น่าจะเกิดประโยชน์ครับขอบคุณครับ